อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้นะครับทางเรา Best Conveyor Center นะครับ จะมานำเสนอสินค้าใหม่นะครับ ก็คือตัวอุปกรณ์ ตัดโซ่นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ตัดโซ่ตัวนี้ในมือของผมนะครับ จะตัดโซ่ได้ตั้งแต่เบอร์ ยี่สิบห้าถึงหกสิบ นะครับผมอ่าซึ่งคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับว่าตัวนี้การใช้งานเป็นอย่างไรนะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับ เรามาดูอุปกรณ์ที่มีให้ก่อนนะครับผม ก็จะมีเป็นตัวนี่ครับ ตัวตัดโซ่นะฮะตัวนี้นะครับนี่ครับแล้วก็จะมี เบอร์นะครับที่บอกอยู่นะฮะว่าตัดได้ตั้งแต่เบอร์ ยี่สิบห้า ถึงเบอร์ หกสิบ นะครับ ตรงนี้เลยนะ ตรงนี้ครับก็จะมีโลโก้ บี จี ซี สินค้าของเรานะครับผมการใช้งานนะครับก็คือมันจะมีเหมือนเป็นก้านสองก้านนะครับ อันนี้ บนล่างนะครับ ก็คือ เราดึงตรงนี้เข้ามาเข้ามาฝั่งนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะ บีบนะครับ บีบเพื่อหนีบโซ่นะครับพอหนีบเสร็จเราก็ หมุนตัวบนนะฮะเพื่อจะ ดันข้อต่อโซ่ให้หลุดออกนะครับผมอ่ะและนี่คือตัวตัดโซ่นะครับ แล้วก็ สินค้าของเราเนี่ยก็จะมีตัวหัว หัวดันข้อต่อโซ่แถมมาให้อีกหนึ่งหัวด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ นี่นะครับ นี่ของเราก็จะมีแถมตัวสำรองนะฮะที่เป็นหัวดันข้อต่อโซ่มาให้ด้วยนะครับ นี่นะ เพราะว่าใช้ไปบ่อยๆเนี่ยหัว ข้อต่อโซ่ตัวดันเนี่ยมันก็อาจจะสึกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสาธิตการใช้งานกันเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะสาธิตกับตัวโซ่เบอร์ สี่สิบ แล้วก็เบอร์ ห้าสิบ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับนี่แล้วก็ดึงไอ้ตัวเนี้ย เข้ามาฝั่งนี้ก่อนนะครับ ก็จะได้มีน้ำหนักในการบีบนะครับ ผมก็จะหนีบตัวโซ่นะนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอาโซ่เนี่ย ซึ่งโซ่ในมือผมก็จะเป็นเบอร์ สี่สิบ นะครับอ่าแล้วเราก็ เห็นไหมฮะตัวดันข้อต่อที่เป็นแหลมๆก็จะอยู่มันก็จะอยู่ตรงกับตรงข้อต่อโซ่พอดีครับ แล้วต่อไปครับแล้วก็หมุนตัวนี้ครับผมหมุนไปเลยนะฮะ หมุนเพื่อจะดันข้อต่อให้มันหลุดนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับผมแล้วก็หมุนไปนะครับผม อ่าเห็นไหมฮะข้อต่อก็จะหลุดออกมาแล้วครับ นี่เห็นไหมฮะ เราก็นะครับ คีบออกครับผมปุ๊บเนี่ยผมนี่ฮะข้อต่อก็จะหลุดออกมาครับผมนี่นะครับ นี่ครับผมนี่เบอร์สี่สิบที่ถอดไปเมื่อกี้นี้ครับผมนี่เห็นไหมฮะก็จะหลุดออกมาแล้วนี่ครับ เนี่ยก็หลุดออกมาแล้วนะครับ แต่นี้ผมไม่ได้ดันสุดนะครับ คือเราแค่สาธิตให้ดูนะครับผมนี่อ่าเดี๋ยวต่อไปผมก็จะลองนี่นะฮะหนีบตัวเบอร์ห้าสิบให้ดูกันนะครับ อ่ะถ้ามันไม่ถึงครับเราก็ปรับตัวนี้ขึ้นไปก่อนนะครับ อ่าเห็นไหมครับนี่นี่ครับแล้วก็เอาให้ตรงตำแหน่งตัว หัวนะครับแล้วก็หมุนเหมือนเดิมครับผมหมุนไปเลยอ่านี่ครับผมแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับแล้วก็หมุน ให้ตัว อ่าดันตรงข้อต่อให้มัน หลุดลงไปนะครับนี่เห็นไหมครับแหลมๆตรงนี้นะครับ อ่าแล้วนี่ก็คือตัว ถอดข้อต่อโซ่ของทางเรา Best Conveyor Center นะครับผมถ้าเกิดหากใครดูอยู่และสนใจสินค้านะครับผมก็สามารถที่จะสั่งซื้อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะช่องทางเพจ Facebook เว็บไซต์ ไลน์ หรือเบอร์โทรอีเมลนะครับผมก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ไงก็ขอฝากตัวสินค้าใหม่ของเรานะครับผมตัวถอดข้อต่อโซ่ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผมเช่นเคยนะครับก็ขอฝากสโลแกนไว้นะครับผม Best Conveyor Center สินค้าโรงงานแนะนำโดยวิศวกรขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ